ตามความคืบหน้าเลยค่ะคุณผู้ชมคดีไรเดอร์สาวที่ถูกคนร้ายฆ่าชิงรถยนต์หมกศพเอาไว้ที่ริมป่าหญ้าข้างทางอย่างโหดเหี้ยมนะคะซึ่งล่าสุดปรากฏเจ้าหน้าที่เนี่ยจับคนร้ายได้แล้วประวัติคดีเก่ายาวเป็นหางว่าวลักทรัพย์หลายคดีหนักไปกว่านั้นข่มขืนอีกหลายคดีและข่มขืนเด็กทั้งนั้นเลยคำถามคือคนร้ายที่มีพฤติกรรมขนาดนี้ค่ะพ้นโทษออกมาแล้วเนี่ย
อืม
สุดท้ายมาฆ่าคนนี่นะคะคดีนี้มีผู้ไปพบศพนางสาวธิติรัตน์อายุ สี่สิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นไรเดอร์ค่ะถูกคนร้ายฆ่ารัดคอด้วยสายชาร์จโทรศัพท์แล้วทิ้งศพอยู่ริมถนนสายนครชัยศรีห้วยพลูอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมซึ่งญาติบอกว่าผู้ตายหายตัวไปจากบ้านตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนบอกกับแฟนว่าจะไปรับผู้โดยสารไปส่งที่อำเภอเมืองนครปฐมหลังจากนั้นนะคะเธอก็หายตัวไปพร้อมรถยนต์สีดำหมายเลขทะเบียน หก กไก่ชชิง เจ็ดเก้าเก้าแปด กรุงเทพมหานครญาติก็ไปแจ้งความประกาศตามหาคนหายในโซเชียลด้วยสุดท้ายมาพบค่ะว่านางสาวธิติรัตน์เนี่ยถูกฆาตกรรมแต่รถยนต์หายไปตำรวจสันนิษฐานเลยแบบนี้คนร้ายอาจจะมาในคราบผู้โดยสารนี่แหละลวงไปฆ่าชิงรถก็เริ่มแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนะคะตั้งแต่ตอนที่ผู้ตายขับรถออกจากบ้านแล้วเนี่ยค่ะรับลูกค้าซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยขึ้นรถมาแล้วนะคะเอาผู้โดยสารขึ้นมานะคะเสร็จแล้วก็ไปรับกันจากปากซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเจ็ด กรุงเทพนะมีผู้ชายสีดำขึ้นมาขับต่อจากจุดนี้เข้าพื้นที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ต่อมาสามทุ่มของวันที่ สิบเอ็ด กันยายนปรากฏอ้าวรถคันนี้ค่ะถูกขับออกมาจากจุดที่มีการพบศพโดยชายต้องสงสัยเป็นคนขับมุ่งหน้าไปทางถนนเพชรเกษม สิบสี่ กันยายนพิกัดของรถคันนี้ถูกขับไปที่ประจวบคีรีขันธ์ลงใต้ไปเรื่อยๆละชุมพรมุ่งหน้าไปภูเก็ตมีกล้องวงจรปิดของตำรวจทางหลวงจับภาพได้ค่ะว่าคนขับรถเนี่ยเป็นผู้ชาย
ครับ
นะคะแล้วหลังจากนั้นก็คราวนี้ไม่เจอรถอีกเลยนะคะจนนี่ช่วงค่ำเมื่อวานตำรวจเจอละรถเนี่ยไปถูกขับอยู่ใกล้ๆสนามบินนานาชาติภูเก็ตพื้นที่สภ.สาคูเจ้าหน้าที่ก็เลยตามไปตรวจสอบคราวนี้คนขับเป็นผู้หญิงซะแล้วนะคะอ่ะเธอก็แจงเลยบอกว่าคุณพ่อเนี่ยซื้อรถคันนี้มาจากพื้นที่นครปฐมราคา
อ้าว
สามหมื่นห้าพัน บาทโดยที่ตัวเธอกับคุณพ่อเนี่ยไม่ทราบเลยค่ะว่าเจ้าของรถถูกฆ่าและเธอเองก็มาให้ปากคำกับตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบรถเลยค่ะแล้วก็อยู่ระหว่างส่งกลับมายังท้องที่เกิดเหตุที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
เออ มันเริ่มซับซ้อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วตำรวจเนี่ยแกะรอยพบว่าคนที่เอารถคันนี้มาขายเนี่ยชื่อว่าณรงค์ศักดิ์หรือว่าแม็กอายุ สามสิบห้า ปี ไปกบดานอยู่ที่บ้านแฟนสาวที่พื้นที่กำแพงแสนนะฮะที่นครปฐม เจ้าตัวนั้นมีหมายจับลักทรัพย์ในพื้นที่สน.มีนบุรี ก็เลยเอาหมายจับเนี้ยไปคุมตัวมาสอบปากคำที่สน.มีนบุรี ก่อนจะออกหมายจับในอีกข้อหาหนึ่งคือข้อหาฆ่าคนตาย แล้วก็อายัดตัวไว้ในภายหลังนะฮะ แต่ว่าระหว่างสอบปากคำในแม็กเนี่ยกลับอ้างว่าเครียดมากจนปวดท้อง เพราะว่าไม่เคยก่อคดีฆ่าคนตายมาก่อน ก่อนจะเดินก้มหน้ากุมท้องแล้วเข้าห้องสอบสวนครับ
ปวดท้องเหรอปวดท้องเป็นอะไรไหม ปวดท้องเป็นอะไร เครียดเหรอคะ เครียด แม็กบอกว่าแม็กไม่เคยฆ่าคนมาก่อนใช่ไหม แล้วทำไมครั้งนี้ถึงลงมือฆ่าเขาคะ
เนี่ยฮะ แล้วก็หลังจากที่อ้างว่าปวดท้องตำรวจก็ตรวจร่างกายเบื้องต้นก่อน ก็พบว่าชีพจรก็ปกติความดันก็ปกติ ก็เลยคาดว่าแม็กอาจจะดราม่านะ คืออาจจะใช้เป็นข้ออ้างขอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล แล้ววางแผนหลบหนีนะฮะ แม้ว่าแม็กจะปฏิเสธ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ครับเจ้าตัวกลับยอมรับกับตำรวจภูธรภาคเจ็ดแล้วนะฮะ ว่าเรียกใช้บริการไรเดอร์รถยนต์ผ่านแอปพลิเคชันให้ไปรับที่บริเวณหน้าสน.พระโขนง แล้วจากนั้นพาไปที่พักที่ย่านนทบุรีเพื่อเอาของ ก่อนจะขับไปส่งยังจังหวัดนครปฐม ระหว่างทางคิดไปคิดมามองเห็นคนขับเป็นผู้หญิง ก็เลยอืมเอารถไปขายดีกว่า ออกอุบายฮะ แกล้งเมารถ บอกให้คนขับจอดหน่อย แล้วทำทีลงจากรถไปแล้วอาเจียน พอคนขับลงมาช่วยเสร็จเลยฮะล็อกแขนล็อกคอ เอาสายโทรศัพท์รัดคอจนแน่นิ่ง แล้วเอาศพเขาไปอำพรางในพงหญ้า สิบสอง กันยายนเอารถไปขายต่อครั้งแรกที่นครปฐม ก่อนจะพบว่ารถเนี่ยเปลี่ยนมือหลายทอด แล้วไปอยู่ที่นครสวรรค์อีก แล้วสุดท้ายมันไปที่ภูเก็ตอีก
โอ้โฮ โอ้โฮ
แล้วมันก็ย้อนกลับมาที่นี่อีก
อืม
มันจะอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะ
โอ้
โอ้ตายละ
แล้วไปดูประวัตินะคะของในแม็กเนี่ยโอ้โห
ครับ
ก่อเหตุอาชญากรรมเนี่ยยาวเป็นหางว่าวเลยค่ะตั้งแต่ปีห้าสิบนะคะก็คือคดีร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ปีห้าสองคดีข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีพรากผู้เยาว์กักขังหน่วงเหนี่ยวปีห้าสามคดีข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีปีหกหก หกเจ็ดเนี่ยมีอยู่สามคดีลักทรัพย์ค่ะแล้วก็มาคดีล่าสุดนะคะกันยายนปีหกเจ็ดนี้เลยก็มีการออกหมายจับชิงทรัพย์ ของผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายแล้วก็มีคดีฆ่าผู้อื่นอีก แล้วก็ย้อนกลับไปเนี่ยสิบสิงหาปีห้าสามในแม็กนะคะก็ถูกจับข้อหาข่มขืนอีกกระทำชำเราพรากผู้เยาว์วนอยู่แบบนี้นะคะจนในที่สุดเนี่ย
โอ้ตายแล้ว
ถูกส่งตัวไปที่เรือนจำบางขวางเพิ่งจะพ้นโทษมาปีหกห้าก็กลายเป็นว่าหกห้าออกมาก่อเหตุซ้ำอีกก็เลยเป็นคำถามนะคะว่าผู้ก่อเหตุซ้ำซากแบบเนี้ย
โอ้โห อืม
อืม
แล้วมันคดีร้ายแรงหมดเลยอ่ะ
อืม
ค่ะ
ข่มขืนลักทรัพย์ฆ่าคนอื่นแบบเนี้ยทำไมถึงปล่อยออกมาได้อีกแล้วก็ก่อเหตุซ้ำอีกแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ก่อเหตุซ้ำได้เรื่อยๆนะคะ
ครับ
แน่นอนที่สุดว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ทางญาติของผู้สูญผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็เสียใจอย่างหนักพี่ชายเนี่ยเคาะรถกู้ภัยบอกน้องสาวนะว่ากำลังรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลเรียกน้องกลับบ้านแล้วก็บอกว่าตำรวจเนี่ยจับคนร้ายได้แล้วนะส่วนคุณแม่ร้องไห้จนเป็นลมไปเลยค่ะ
อืม
คนร้าย มันโดนลงโทษแล้วลูก เดี๋ยวเราไปหาเจอกันที่วัดลูก
มานะลูกอยู่กับแม่ลูกกลับบ้านนะลูกมาอยู่กับแม่ลูก
สงสารคุณแม่จริงๆนะคะคือเนี่ยญาติต้องรีบไปประคองคุณแม่ให้ไปนั่งเลยค่ะ
เออ
เพราะว่า คือตอนลูกหายเนี่ยมันก็ทุกข์แล้วแต่ความหายเนี่ยมันยังมีความหวังเผื่อจะเจอใช่ไหมคะแต่ไม่คิดนะคะว่าจะเจอในสภาพถูกฆ่าชิงรถอย่างโหดเหี้ยมแบบนี้นะคะแล้วทุกคนในครอบครัวบอกว่าตอนนี้อยู่ในสภาพจิตใจเศร้าหนักย่ำแย่มากส่วนร่างของผู้ตายถูกนำกลับไปประกอบพิธีแล้วที่วัดย่านแขวงมักกะสันเขตราชเทวีเนี่ยค่ะคุณแม่เป็นลมไปเลย
ครับ
ต้องให้กำลังใจกันเยอะๆเลยค่ะแต่สุดท้ายภัยสังคมรายนี้
ครับ อืม
ถูกจับได้แล้ว แล้วหวังว่าครั้งนี้ต้องดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดแล้วจริงๆนะคะ
อืม
คนดีๆเขาทำอาชีพสุจริตเนี่ยต้องมาเสียชีวิตไปแบบนี้อะค่ะ
ครับ คือดู list รายชื่อคดีที่ก่อแล้วงงมากว่าทำไมถึงได้ออกมาจากคุกบ่อยจัง
อืม
ออกออกเข้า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 ออกออกแต่คดีอุกฉกรรจ์ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ใช่
มันเกิดอะไรหรือเปล่า
รอบนี้ทำคนตายเลย
นะต้องทบทวนแล้วล่ะครับนะฮะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ